สวัสดีครับ
พบกับ
นิวตันคนใหญ่ๆเด้อ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันต่ออีกนะครับ เป็นเกมทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับนิวตันพร้อมยัง พร้อมแล้วมา เริ่มเลย เริ่มเลย มาเลยครับ มาแล้วเป็นหมวดสัตว์นะครับ วันนี้มี 10 ข้อ มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งมาแล้ว
จากภาพตรงกับข้อใด
จากภาพตรงกับข้อใดครับผม
A.
Lion.
B.
B.
Tiger.
B tiger.
C. Deer.
C deer.
เดี๋ยวอินเดีย
ตอบตอบครับตอบครับ หมูกำลังจะไปกินเหรียญแล้ว ข้อใดครับ
หมู
Tiger เหรอ
คำตอบคือข้อ B
ว้าว ถูกต้องครับ Tiger เสือนะครับ
ข้อ
มาดูข้อ 2 ครับผม
ตรงกับข้อใด
ตรงกับข้อใดครับ
A. Wolf.
Wolf. A O wolf.
B. Goat.
B goat.
C. Sheep.
B C sheep หมูกำลังไปกินเหรียญแล้วครับ จะถูกไหม
คำตอบคือข้อ C
Sheep ถูกต้องครับ เย้ ข้อต่อไปครับผม
จากภาพตรงกับข้อใด
จากภาพตรงกับข้อใดครับ
A. Frog.
A frog.
B. Fish.
B fish.
C. Bird.
C bird ข้อไหนครับผมชี้เลย
หมูที่ไปเรียนแล้ว
หมูจะไปกินเหรียญแล้ว
คำตอบคือข้อ B
ข้อ B ถูกต้องนะครับ
แปลว่าปลา
ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ เย้เย้เย้
ข้อ 4จากภาพตรงกับข้อใด
จากภาพตรงกับอะไรครับผม
A. Camel.
A camel.
B. Turtle.
B turtle.
C. Horse.
C horse ข้อไหนเร็ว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 
หมูจะไปกินเหรียญแล้ว
คำตอบคือข้อ A
Camel.
A ถูกต้องนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อห้า
ภาพตรงกับข้อใด
A. Bear.
A bear.
B. Dog.
B dog.
C. Duck.
C duck ข้อไหนครับชี้เลย duck นะครับ จะถูกไหม
คำตอบคือข้อ C
ว้าว ถูกต้องนะครั บถูกต้องนะครับ ข้อต่อไป
ข้อ 6
ข้อ 6 แล้วนะครับ
จากภาพตรงกับข้อใด
ข้อ 6
A. Zebra.
A zebra.
B. Donkey.
B donkey.
C. Cow.
C cow ข้อไหนครับข้อไหนครับชี้เลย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 
คำตอบคือข้อ A
ข้อ A zebra ถูกต้องนะครับ
ว่าม้าลาย
ข้อต่อไปข้อต่อไป
ข้อ 7 จากภาพตรงกับข้อ
จากภาพตรงกับข้อใดครับ
A. Snail.
A snail.
B.
นี่
Snake.
B snake.
C. Squid.
C squid ข้อไหนครับเร็วๆ
ข้อนี้ครับผมจะไปกินเหรียญแล้ว
คือข้อ B
โอเคถูกต้องนะครับ
ข้อ
ข้อที่ 8 นะครับ
8 จากภาพตรงกับข้อใด
จากภาพตรงกับข้อใดครับ
A. Chicken.
A chicken.
B. Monkey.
B monkey.
C. Rabbit.
C rabbit ข้อไหนครับ
Rabbit.
คำตอบคือข้อ C
โอเคข้อ 4 ถูกต้องนะครั
แปลว่ากระต่าย
บ ถูกจนเป็นลมเลย มา
ข้อสุดท้ายแล้ว
9จากภาพตรง
ยังข้อ 9 ครับลูกเหลืออีก 2 ข้อ
A. Kangaroo.
A kangaroo.
B. Crocodile.
B crocodile.
C. Elephant.
C elephant ข้อไหนครับลูกข้อไหนข้อไหนเร็ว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 
คำตอบคือข้อ A
ถูกต้องนะครับ
แปลว่าจิงโจ้
จิงโจ้นะครับ
ป้า
อ้าวข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 10 ถูกมาแล้ว
จากภาพตรงกับข้อใด
9 ข้อนะครับ
A. Buffalo.
A buffalo.
เรือตัวใหญ่ทำอีกอ่ะ
B. Panda.
C panda.
C. Giraffe.
C giraffe ข้อไหนครับ giraffe giraffe
คำตอบคือข้อ C
ถูกต้องนะครับเป็นกำลังใจให้กับนิวตันนะครับครบทั้งหมด 10 ข้อนะครับถูกทั้งหมดทั้ง 10 ข้อเลยนะครับ
ไลค์กดแชร์ให้น้องตันด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับฟัน
สวัสดีครับ